วันนี้เชิญหลายคนมา แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเหมือนเดิมฮะคุณกุสุมารตี
อืม
หนึ่งในผู้สมัครสวนะครับมาเป็นพยานอีกครั้งหนึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเคยบอกไปแล้วบอกว่ามันมีคีย์แมนคนสำคัญนะฮะในขบวนการนี้อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญใช่ไหม
อืม
นะแต่ยังไม่ได้บอกชื่อ
ครับ
วันนี้ก็ย้ำเข้าไปอีกตั้งแต่ก่อนเข้าประชุมฮะคุณกุสุมารตีให้สัมภาษณ์บอกว่า บอกเลยนะมีครั้งหนึ่งเนี่ยตัวเองเนี่ยนะครับมาที่สภานะครับเพราะจะมาขอเสียงจากคือปกติเนี่ยการสมัครสวรอบนี้ก็ต้องขอเสียงสนับสนุนใช่ไหม
ก็คือเขาเลือกกันเอง
อ่าเขาเลือกกันเอง
ดังนั้นก็ต้องขอเสียงจากผู้สมัครคนอื่นๆว่าช่วยเลือกฉันเถอะ
อ่า อ่า
อ่า
ปรากฏว่าพอมาขอเสียงก็ไปเจอคนบางคนเจอเจออดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคนหนึ่งก็ถามมาทำอะไรเพราะคุณกุสุมาตีเนี่ยก็เป็นสสเก่าอ่ะ
เป็นอดีตสส
อ่าเป็นสสเก่า
ชื่อคุณแมว
บอกพี่แมวทำอะไร
อ่า
ปรากฏว่าคุณกุสุมาลตีบอกว่ามาขอเสียงไงเนี่ยมาขอเสียงให้ช่วยสนับสนุนจะได้เป็นสวหน่อยปรากฏคนนี้เขาบอกว่าโอ๊ยทำไมมาขอทีละเสียง
อืม
เราเนี่ยมีเป็นพันเสียง เขาพูดอย่างนี้เลยบอกทำไมมาเดินขอทีละเสียงแบบนี้ไปไปคุยกับหัวหน้าพรรคการเมืองกัน
อืม อืม
เขาเขาคงบอกชื่อนะแต่คุณกุสุมาลตีบอกว่ายังยังไม่บอกชื่อแต่เขาชวนไปคุยกับหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่ง
พรรคหนึ่ง
ปรากฏว่าก็ไปคุยจริงๆฮะ
แล้วก็ให้แลกไลน์กับเลขาไว้ด้วยเออ
อ่า คือตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรคพอเจอคุณกุสุมาลตีบอกว่าเอ้ยถ้างั้น ไปคุยกับเลขาแล้วส่งต่อไปคุยกับบุคคลคนหนึ่ง ในจังหวัดอำนาจเจริญ
อืม
ที่ว่าเนี่ยนะที่บอกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดนั้น
แล้วเหตุบอกว่าก่อนหน้ากระแสข่าวบอกเป็นคนทำทุกโพยเลย
ใช่
ทุกอย่างศูนย์รวมต้องมาอยู่อำนาจเจริญ
ใช่แล้วปรากฏว่าพอไปถามเขา ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าอ๋อจะลงกลุ่มไหน กลุ่มสิบสี่เหรอ เต็มแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะคุณกุสุมาลตีบอกว่าเรายังไม่ได้เลือกกันเลยนะ
อืม
จะ คำว่าเต็มแล้วแปลว่าอะไร
ครับ
คำว่าเต็มแล้วแปลว่าคุณจัดโพยเองเหรอคุณหัวกันไว้เรียบร้อยแล้วเหรอคุณถึงบอกว่ากลุ่มนี้เต็มแล้วอ่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยแหละฮะบอกเลยว่า คนคนนี้ อยู่ในกรรมาธิการปปชที่ดิฉันกำลังจะเข้าไปนั่งในกรรมาธิการประชุมวันนี้เนี่ยแหละเดี๋ยวรอดูเลยนะ ฉันจะเข้าไปถามผู้หญิงคนนี้ว่าจำหน้าดิฉันได้หรือไม่เอาลองฟังการให้สัมภาษณ์บางช่วงฮะ
เขาก็ทราบดิฉันได้เจอหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนก็รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ แล้วหัวหน้าพรรคพรรคนั้น ก็ได้พูดคุยกับดิฉัน รวมถึงมีอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งว่าถามดิฉันว่าสสแมวมาทำไม ดิฉันก็บอกว่าดิฉันเป็นผู้สมัครสว ดิฉันก็มาพบผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีน้องมีพี่เขาลงสว เพื่อจะขอความเมตตาขอคะแนน ก็แค่นั้นแหละ เขาพูดว่า ทำไมมาขอคะแนนทีละคะแนนเขามีเป็นพัน แล้วอยู่ๆก็มีหัวหน้าพรรคก็เดินมา รัฐมนตรีช่วยก็พาดิฉัน ไปสวัสดีแนะนำ แล้วเขาก็ทราบว่าดิฉันจะสมัครสวนะคะ ท่านก็เลยให้ดิฉันนั้น แลกไลน์กับเลขา แล้วให้โทรไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นคนสำคัญในการที่ทำโพยทุกโพย ดิฉันก็โทรไปหา เขาก็บอกว่า หัวหน้าได้บอกแล้ว ถามว่า พี่อยู่กลุ่มไหน พี่ก็บอกว่าพี่อยู่กลุ่มสิบสี่ เขาก็บอกว่ากลุ่มสิบสี่เต็มแล้ว สวสิบคนเต็มแล้ว ยังไม่เลือกตั้งเลยมันเต็มได้ยังไงแสดงว่าคุณเป็นคนจัดโผจบแล้วใช่ไหม
นี่
อืมนี่ฮะ
ก็ยืนยันนะว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
อ่า
เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ถึงขั้นบอกเลยนะพอบอกเต็มแล้วเนี่ย หรือจะเป็น voter ไหม
เออ
คุณคุณแมวจะเปลี่ยนจากจากอยากเป็นสวเป็น voter ไหม
เออเออ
คุณแมวก็บอกฉันเป็นอดีตสสหลายสมัย
จะมาเป็น voter ได้ยังไง
จะให้ฉันเป็น voter ได้ยังไงเขาก็บอกว่า
เออ
หนึ่งคนน่ะสวหนึ่งคนมันต้องใช้ voter ประมาณสี่ร้อยคน
เออ
นะแล้วบอกดังนั้นขบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้ voter ประมาณหมื่นคน
อืม
กว่าจะได้สว ซึ่งตรงเนี้ยบอกเออตัวเลขมันก็ไปสอดคล้องกับทาง ดี เอส ไอ
เออ แล้วคุณผู้ชมคือวันนี้เนี่ยคือสื่อเก็บภาพที่เห็นเนี่ยในกรรมาธิการเนี่ยแค่ช่วงต้นนะเพราะช่วงประชุมเขาเป็นประชุมลับใช่ไหม
ครับ ใช่สามชั่วโมง
แล้วที่ พอคุณกุสุมาลตีบอกเดี๋ยวเข้าไปจะเจอผู้หญิงคนนี้ที่บอกจากจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเดี๋ยวอยากจะถามแล้วว่าจำได้ไหมว่าเราเคยคุยอะไรกัน
ครับ
คุณผู้ชมลองดูฮะใครนั่งอยู่ในกรรมาธิการนี้บ้างเอาลองภาพย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ที่มีคุณกุสุมาลตีอยู่ คุณผู้ชมอยู่ในเฟรมเดียวกันนั่นแหละฮะอันนี้บอกได้เลยเพราะว่าเจ้าตัวเขาออกมาแล้วนี่ฮะซ้ายมือเสื้อสีแดงคุณกุสุมาลตี
นี่ โอ้มีคนขั้นอยู่คนเดียว
เสื้อน้ำเงินใครฮะ
ครับ
คุณสุขสมรวยวันธเนียกุลสสอำนาจเจริญพรรคภูมิใจไทย
ครับ
เห็นล่าสุดเจ้าตัวนี้ออกมาโต้นะ
คือเอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะ ก่อนหน้านี้คุณกุสุมาลวตีเนี่ยไม่ได้พูดชื่ออะไรเลย
อืม
ไม่ได้พูดชื่อใครแม้แต่คนเดียว แต่ ท่านพูดในกรรมาธิการ
ใช่
แล้วมันก็หลุดออกมาแต่ยังไม่เป็นข่าวเลยด้วยซ้ำนะ
อืม
ยังไม่เป็นข่าวนะฮะยังไม่มีใครเอ่ยชื่อแต่เอาเป็นว่าคุณสุขสมรวยวันธนียกุลสสอำนาจเจริญพรรคภูมิใจไทย วันนี้ส่งคำชี้แจงแจกให้แก่สื่อมวลชนครับ คำชี้แจงบอกว่า กรณีนางกุสุมาลวตีสิริโกมุตสวสำรองกล่าวพาดพิงตน ว่าเป็นคนทำโพยเลือกสว ว่าไม่เป็นความจริงฮะ พร้อมชี้แจงว่า จริงๆแล้วเนี่ย คุณแมวกุสุมาวตีเนี่ยมาดักรอพบคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพื่อขอคะแนนเสียงเลือกสว
อืม
ซึ่งคุณอนุทินบอกว่าไม่รู้เรื่อง แต่คุณกุสุมาลวตีพยายามจะขอพบจะคุยให้ได้ ในฐานะนะครับ ที่คุณอนุทินหัวหน้าก็เป็นผู้ใหญ่ไม่อยากเสียมารยาท ก็เลยให้เบอร์ นะคุณสุขสำรวยไป บอกให้โทรหาตน คุณสุขสำรวยก็รับสายกุสุมาลวตี แล้วก็ย้ำว่าหัวหน้าพรรคแล้วก็พรรคเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเลือกสวเลยนะ ไม่สามารถเกี่ยวข้องกันได้
อืม อืม
หัวหน้าพรรคเคยออกประกาศพรรคภูมิใจไทยสามสิบเมษายนหกเจ็ด เรื่องห้ามกระทำการใดๆโดยวิธีการใดๆในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา คนภูมิใจไทยถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดังนั้นข้อเท็จจริงจึงไม่เป็นอย่างที่นางกุสุมาลวตีใส่ร้ายหัวหน้าพรรคและพรรคภูมิใจไทย อันนี้คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องเลย
คุณกุสุมาลวตีบอกว่าฉันมาหาคะแนน ตามปกติ
อืม
แต่เขาเนี่ย ดัน เหมือนบอกว่ามันเต็มแล้วอ่ะก็เลยงงไปหมดว่าอ้าวมันมีการทำโพยอะไรกันหรือแต่คุณสุขสำรวยชี้แจงอีกด้านหนึ่งบอกเราอยู่ของเราเฉยๆ
อื ม อ่า
อยู่ๆมาขอให้ช่วย
เออ
เราไม่มีอ่ะกระบวนการโพยเพยอะไรเหล่านั้นนะครับ นอกจากนี้ฮะ คุณสุขสำรวยยังบอกอีกว่า ตนยังมีความไม่สบายใจ ในการประชุมคณะกรรมาธิการวันนี้ สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ ว่าเหตุใดในที่ประชุมคณะกรรมาธิการ ที่มีนายฉลาดขามช่วงสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยเป็นประธานกรรมาธิการปปช
อืม
มีการนำบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องมากล่าวพาดพิงบุคคลที่สามให้ได้รับความเสียหาย โดยระบุชื่ออย่างชัดเจน เนื่องจากตามระเบียบวาระมีประเด็นหนังสือร้องเรียนสองประเด็น ก็คือหนึ่งการร้องกกต.เลขากกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สอง ขอให้กรรมาธิการเร่งรัดตรวจสอบกกต.เลขากกต.ให้ดำเนินการเป็นไปตามระเบียบสืบสวนสอบสวนโดยเร่งด่วนดำเนินการตามกฎหมายเท่านั้น การพูดในห้องประชุมกรรมาธิการของนางกุสุมาลวตี ไม่ใช่วาระที่กรรมาธิการเชิญมาชี้แจง จึงส่อว่ามีเจตนาพิเศษมาใส่ร้ายหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นอกจากนี้ตนได้เปิดไมค์ชี้แจงในสิ่งที่นางกุสุมาลวตีบิดเบือนในที่ประชุมวันนี้ และได้ขอบันทึกรายงานการประชุมต่อประธานกรรมาธิการ เพื่อแจ้งความเอาผิดทั้งนางกุสุมาลวตีและนางจันเพ็ญประเสริฐศรีตามกฎหมายเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและพรรคภูมิใจไทยต่อไป
โอ้โฮ
คือประเด็นนี้น่าสนใจมากฮะตรงที่ว่า ก่อนหน้าคุณกุสุมาลวตีเขาไม่เคยพูดชื่อเลย ไม่ได้พูดชื่อคนไม่ได้พูดชื่อพรรคนะครับ แต่อย่างที่เรารายงานไปฮะ ประธานกรรมาธิการ ท่านก็เชิญสื่อออก เชิญทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออก เพราะรู้ว่ามันจะมีการพูดชื่อ เพราะไม่พูดชื่อเดี๋ยวกรรมาธิการก็งงกัน ก็คือให้พูดชื่อเต็มที่ก็เลยให้เอาสื่อออกเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องออก แต่ คุณสุขสำรวย สำรวยเนี่ยคุณสุขสำรวยเนี่ยนะสุขสุขสมรวยเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเอ้ยแต่ที่คุณพูดอย่างนั้นเนี่ยมันไปพาดพิงมันทำให้เสียหาย
อืม อืม
เอาล่ะ
เพราะจริงๆเนี่ย
ตรงนี้มันจะยังไง
ก็สื่อเนี่ยก็ค่อนข้างจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าตั้งแต่ที่พาดพิงไปยังอำนาจเจริญเนี่ยก็พุ่งไปที่สสในพื้นที่จากภูมิใจไทยแต่ทีนี้มันก็จะมีบางช่วงนะที่พอท่านประธานฉลาดขามช่วงออกมาสัมภาษณ์ท่านก็พูดชื่อออกมาเลยอ่ะท่านก็พูดชื่อคุณสุขสำรวยออกมาเลยแล้วคุณสุขสำรวยก็เลยต้องออกมาโต้แล้วมันกลายเป็นว่าเอามันคนละเรื่องคนละราวเลยเหรอคุณกุสุมารตีคุณแมวพูดอย่างหนึ่ง
อืม
นะคุณสุขสำรวยพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วจะดำเนินคดีด้วย
เออ
อืม
คืออันนี้มันมันน่าคุยเหมือนกันนะฮะตรงที่ว่า ไอ้วาระ ที่กรรมาธิการปปช.เขาจะคุยในวันนี้ นะครับคุณสุขสำรวยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ขออภัยนะกับสวสำรองหรือว่าอะไรเหล่านั้นมันร้องกกต.
อ่า
เร่งรัดการทำงานกกต.
อืม
แต่สวสำรองจริงๆเขาก็เป็นผู้ร้อง
ครับ
ก็เคยเป็นคนร้องให้เร่งรัดการทำงานของกกต.นั่นแหละ
คุณสุขสำรวยก็บอกคุณเอาคนนอกเข้ามา
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ว่าคุณ
โอ้
กุสุมารตียืนยันมีหลักฐานนะ บอกมีเสียงผู้หญิงคนนี้ในโทรศัพท์
มีภาพถ่ายมีคลิปเสียงหมด
อ่า มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เอาไปชี้แจงที่ศาลได้เลยให้ข้อมูลไปหมดแล้วกับกกต.อัยการแล้วก็ ดี เอส ไอ
อืม
ยืนยันว่าที่ตัวเองพูดเป็นความจริงทั้งหมด
เธอเกริ่นตั้งแต่สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละว่ามีคลิป
อืม อ่า
วันนี้มายืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ว่าคลิปมีจริงๆนะ
แล้วเนี่ยด้วยความที่ประธานกรรมาธิการน่ะคุณฉลาดเพื่อไทยอ่ะ
ครับ
คุณสุขสำรวยภูมิใจไทยอ่ะ
เออ
มันก็เอาอีกแล้วแดงน้ำเงินชัดเจนอีกแล้ว
แล้วก็ที่ผมให้ข้อสังเกตตั้งแต่ตอนแรก ที่ทางประธานท่านแถลง
อืม
นะครับคุณฉลาดที่แถลงเสร็จแล้วไปจับมือกกต.ไอ้ไปจับมือสวสำรอง
อ่าอ่า อ่า
นะแล้วบอกว่านอนหลับได้แล้วนะเนี่ยคือ
อ่า
อะไรทั้งหลายแหล่มันก็
จะไม่ให้คิดว่าแดงน้ำเงินได้ยังไง
มันก็ผ่านคิดหรือเปล่า
อื มอ่า
นี่นี่
เดี๋ยวรอดูกันต่อฮะเรื่องคดีฮั้วสวลุกลามบานปลายหรือไม่
ครับ คือจับมือเฉยๆไม่ว่านะแต่ว่าต่อไปนอนนอนหลับ จะได้นอนหลับแล้วนะแล้วก็หัวเราะ
ครับ